สวัสดีครับ วันนี้พบกับเอ๋โรตีกรอบพาเข้าครัวครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูปูผัดผงกะหรี่ ผัดแบบน้ำผัดออกคลีนคีนข้นๆ เราซื้อปูม้ามาจากตลาด หนึ่งกิโลนำมาแกะตัดล้างทำความสะอาด ส่วนผักเราก็จะมีตั้งโอ ต้นหอม และหอมหัวใหญ่ พริกแดงเม็ดใหญ่หั่นฉลับเพิ่มความสวยงาม หอมหัวใหญ่หั่นตามชอบ เมนูนี้เราจะใส่ผักค่อนข้างเยอะหน่อย เวลากัดพริกกัดผักรสชาติหอม จากนั้นเราสับกระเทียมไว้รอเลยครับ ใส่กระเทียมตามชอบครับ เป็นกระเทียมไทยกระเทียมนี้เราจะเอาไว้ผัดกับปูครับ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไปครับ นำกระเทียมลงไปผัด ใช้ไฟปานกลางนะครับ เมื่อผัดกระเทียมจนได้ที่แล้วนำเนื้อปูใส่ลงไปครับ ขั้นตอนนี้เราจะเติมน้ำลงไปนิดนึงครับ เพื่อให้เนื้อปูของเราสุกจนได้ที่ หลังจากนั้นปิดฝาทิ้งไว้ก่อนครับ รอจนสุก เมื่อสุกจนได้ที่แล้วตักไปพักไว้ครับ ขั้นตอนนี้เรามาทำน้ำผัดปูผัดผงกะหรี่กันเลยครับ ซอสหอยนางรมประมาณสองช้อน ซีอิ๊วขาวสองช้อน นมสดครึ่งกระป๋อง ผงนัวตามใจชอบเลยครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ รสดีสองช้อนเล็ก น้ำพริกเผาผัดสองช้อน หรือใครจะใช้เป็นน้ำมันพริกเผาก็ได้นะครับ เราใช้ปูผัดผงกะหรี่หนึ่งช้อน คลุกเคล้าให้ทั่วแล้วใส่น้ำลงไปหน่อยหนึ่งครับ แล้วใส่น้ำตาลหนึ่งช้อนครับ ตามด้วยพริกไทยป่นตามชอบ ก่อนจะใส่ไข่ลงไปเราชิมรสชาติก่อนนะครับ วันนี้เราใช้ไข่ไก่สามฟองครับ จากนั้นที่จะทำให้น้ำผัดของเราเข้มข้นออกคีนๆเราใช้แป้งมันผสมน้ำหน่อยหนึ่งครับ ใส่ลงไปครับ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากัน เรามาเริ่มผัดกันเลยครับ ตั้งไฟให้ร้อน ใส่น้ำมันลงไป ใส่หอมหัวใหญ่ครับ ใส่พริกลงไปครับ เมื่อผัดจนได้ที่ใส่น้ำผัดของเราลงไปครับ ขั้นตอนนี้ผัดจนน้ำและเนื้อไข่ของเราเริ่มสุก ไม่ต้องผัดไฟแรงนะครับ เดี๋ยวผงกะหรี่จะไหม้ จะทำให้ไม่อร่อยครับ เมื่อผัดจนได้ที่แล้วใส่ผักลงไปครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นใส่เนื้อปูลงไปได้เลยครับ ขั้นตอนนี้ผัดไม่ต้องนานครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเป็นอันว่าเสร็จ กลิ่นหอมมากครับ กับข้าวร้อนๆ รับรองอร่อยครับ ลองไปทำกันดูนะครับ